มีกรองอะไรบ้างที่จะต้องทำการเปลี่ยนนะครับ สวัสดีครับผมชาวนาคำฝายครูฝึก V Group Honda Car วันนี้นะครับพบกับรายการ V Group V Care นะครับซึ่งมีสาระมากมายในการดูแลรถของท่านที่จะมาแนะนำให้กับพวกท่านที่ใช้รถอยู่เพื่อที่จะนำไปดูแลและแก้ไขได้ตนเองหรือหากมีข้อสงสัยให้ท่านไปดูคลิปที่เราทำไว้หรือนำรถเข้ามาในศูนย์บริการเพื่อให้เราได้ดูแลให้ลูกค้าบางท่านสงสัยถามเข้ามาว่าในเครื่องยนต์ของเรานั้นมีกรองอะไรบ้างที่จะต้องทำการเปลี่ยนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำชุดกรองเหล่านั้นให้ทุกท่านได้ฟังนะครับหนึ่งนะครับก็คือไส้กรองอากาศนะครับไส้กรองอากาศก็คือเป็นตัวกรองอากาศก่อนที่จะเข้าเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับหากเกิดการอุดตันไม่เปลี่ยนตามระยะทางนะครับก็จะทำให้รถนั้นเกิดการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง เพราะนะครับอากาศไม่มีการไหลโฟลว์นั่นเองเพราะนั้นต้องเปลี่ยนตามระยะทางนะครับหรือหากท่านใช้รถในสถานที่มีการก่อสร้างหรือมีฝุ่นเยอะนะครับเมื่อมีการถอดดูหรือไม่แน่ใจให้เข้ามาในศูนย์อาจจะต้องเปลี่ยนก่อนระยะทางที่กำหนดก็ได้นะครับต่อมานะครับกรองน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องทำหน้าที่ในการช่วยกรองเศษเหล็กเศษตะกอนที่อยู่ในน้ำมันเครื่องนะครับก่อนที่น้ำมันเครื่องจะไหลเข้าไปหล่อลื่นชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์หากกรองน้ำมันเครื่องถูกละเลยในการเปลี่ยนเมื่อมันอุดตันนะครับมันจะไม่สามารถกรองสิ่งสกปรกหรือเศษเหล็กเหล่านี้ได้ก็จะทำให้เครื่องยนต์ของเรานั้นเกิดการสึกหรอได้เร็วขึ้นดังนั้นควรเปลี่ยนตามระยะทางต่อมานะครับกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับหรือกรองเบนซินนะครับกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็ต้องเปลี่ยนตามระยะทางโดยปกติแล้วจะเปลี่ยนที่ระยะทาง แปดหมื่น กิโลเมตรนะครับ กรองน้ำมันเชื้อเพลิงทำหน้าที่กรองเศษฝุ่นหรือสิ่งผิดปกติในน้ำมันที่เจือปนมาหากไม่เปลี่ยนตามระยะทางหรือไม่เปลี่ยนตามข้อกำหนดนะฮะก็จะทำให้ หัวฉีดของเราหรืออุปกรณ์เกี่ยวกับการส่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงอุดตันก็จะทำให้เกิดอาการสตาร์ทติดยากหรือวิ่งสะดุดได้เหมือนกันต่อมานะครับกรองแอร์กรองแอร์จะอยู่ในห้องโดยสารทำหน้าที่กรองฝุ่นหรือดักจับควันหรือกลิ่นเกสรดอกไม้ที่ทำให้นะครับเราหายใจเข้าไปแล้วอาจจะทำให้เกิดนะครับแพ้ฝุ่นหรือแพ้เกสรนั่นเองตัวนี้นะครับเงื่อนไขของมันนะครับเปลี่ยนตามระยะทางที่ สองหมื่น กิโลถ้า มันรู้สึกว่ามีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับเกิดจากการที่เรานำอาหารเข้าไปทานในรถก็สามารถที่จะนำออกมาผึ่งตากแดดเพื่อไล่กลิ่นหรือไล่ความชื้นได้ครับสิ่งสำคัญนะครับจะต้องเปลี่ยนหากพบว่าสกปรกเพราะนั้นเราจะหายใจเอาฝุ่นที่สกปรกเข้าไปในร่างกายเราต่อมานะครับ อันสุดท้ายนะครับคือกรองน้ำมันเกียร์กรองน้ำมันเกียร์นะครับไม่ได้บ่งบอกว่ามีระยะทางในการเปลี่ยนนะครับแต่นั่นหมายความว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนไหม จำเป็นอย่างยิ่งถ้ารถใช้ไปในระยะทางที่ เยอะขึ้นนะครับอย่างน้อย แปดหมื่น กิโลขึ้นไปนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ควรจะต้องเปลี่ยนเพราะกรองน้ำมันเกียร์ก็มีหน้าที่ดักจับฝุ่นหรือเศษตะกอนที่เกิดจากการสึกหรอของแผ่นคลัตช์ภายในเกียร์ ถ้าไม่มีการกรองไม่มีการดักจับนะครับก็จะทำให้เศษฝุ่นเหล่านี้เข้าไปอุดตันทำให้น้ำมันเกียร์ของเราไหลลื่นเข้าไปในระบบหล่อลื่นได้ไม่ดีทำให้เกียร์อาจมีการสะดุด หรือขับมีอาการกระตุกนั่นเอง นี่คือกรองทั้งหมดที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนนะครับบางอย่างตามระยะทางผมบอกบางอย่างไม่ได้เปลี่ยนตามระยะทางแต่ถ้าเกิดว่าท่านใช้งานหนักหรือใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับแนะนำให้เปลี่ยนและต้องเปลี่ยนตามผลิตภัณฑ์เท่านั้นครับสำหรับรายการ V Group V Care หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดูแลรถยนต์ของท่านเบื้องต้นตรงไหนนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเราจะทำคลิปดีๆต่อไปในการแนะนำพวกท่านครับขอบคุณครับ